บทที่ห้าสิบสี่ ลอบเร้นรักษาตัว ลีซิ่วถูกมีดสั้นแทงใส่วางเอวจนลึกถึงด้ามนับเป็นอาการสาหัสมากแล้วแต่ลีซิ่วทราบต้องรักษาได้ไม่ตายแน่นอน ประการแรกเนื่องเพราะมิได้ทะลุเข้าถูกอวัยวะภายในอันสำคัญ ตามส่วนสัตว์ที่มีดแทงลงทิศทางของปลายมีดสมควรแทงเข้าไปในไตจึงถูกและหากไตถูกแทงทะลุจะต้องถึงแก่ชีวิตทันทีแม้เป็นเทพพยดาก็ไม่อาจช่วยชีวิตได้ เท่าที่ลีซิ่วมีความมั่นใจสามารถรักษาชีวิตได้เกิดเพราะกระบี่เทพเจ้าลีม่อหุนที่เห็นการไกลในคัมภีร์วิทยายุทธที่ท่านทิ้งไว้ให้แก่ทายาทมีหลักวิชาเกี่ยวกับหัวใจรักษาชีวิตที่ฝึกยากเย็นอย่างยิ่งอยู่วิชาหนึ่งนั่นเป็นหลักวิชาช่วยชีวิตตัวเองในทางเป็นไปได้คือสยบบังคับกล้ามเนื้อส่วนสัตว์ที่อยู่ภายในของตัวเองกล้ามเนื้อภายในส่วนสัตว์ใดที่ถูกทำร้ายหรือจะมีอันตรายต่างสามารถหดตัวเข้าไป จนอาวุธที่แทงใส่ต้องเบนจากส่วนสัตว์นั้นไม่เป็นอันตรายถึงอวัยวะภายในนั่นเป็นหลักวิชารักษาชีวิตโดยตรงแต่ก็เป็นหลักวิชาที่ มีประสิทธิภาพอย่างสูงดังนั้นศิษย์สำนักกระบี่เทพเจ้าจึงมักจะมีบาดเจ็บสาหัสโดยไม่ถึงกับต้องตาย เนื่องเพราะอาศัยหลักวิชาที่เลิศพิสดารนี้ช่วยชีวิตตัวเองไว้นั่นเอง ลีซิ่วแม้หลบหลีกจากที่สำคัญ อาจถึงแก่ชีวิตผล แต่การแทงในครั้งนี้ ก็ทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสมากโชคดีที่วันก่อนได้ยาสรรพคุณสูงจากกงซุนเก่งมาเม็ดหนึ่งทะลวงจุดเส้นชีพจรทั่วร่างปลอดโปร่งกำลังภายในเพิ่มพูนกว่าเดิมหลายเท่าดังนั้นจึงยังสามารถสกัดปากแผลไว้ไม่ให้โลหิตและลมปราณหลั่งไหลออกมายืนหยัดอยู่ได้อีกครู่ใหญ่ หากกงซุนเก่งเมื่อแทงถูกมันแล้วโหมจู่โจมต่อมันไม่ยอมหยุดมือลีซิ่วแม้ไม่ตายทันทีเลือดลมที่ทะลักออกจากปากแผลก็ต้องเป็นการกระทบกระเทือนที่ใหญ่หลวงยิ่ง และเนื่องเพราะลีซิวต้องรีบเร่งหาสถานที่เร้นลับสงบเงียบมารักษาตัวโดยเร็วดังนั้นจึงโป้ปดเรื่องสำคัญใหญ่เยี่ยมเทียมฟ้า หลอกล่อจนกงซุนเก่งลนลานออกไปกงซุนเก่งเพียงย่างเท้าออกไป ลีซิวก็ก้าวตามติด แต่วกกลับเข้าไปในห้องลับที่เพิ่งออกมาเมื่อครู่ เนื่องเพราะนั่นเป็นห้องปรุงยาของกงซุนเก่งภายในมียานานาชนิด ทั้งยาพิษยาขจัดพิษและยาสมานแผลครบครัน ลีซิวถอนมีดสั้นออกมาด้วยความระมัดระวังส่องดูกับแสงสว่างบนตัวมีดมีเส้นสีแดงรำไรอยู่สามเส้น นั่นเป็นมีดสั้นอาบยาพิษหมายเลขสามของมันดังนั้นลีซิวจึงเดินหาตามแคร่ยาขจัดพิษ จนพบยาขจัดพิษหมายเลขสามรีบกลืนกินลงเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งบีแตกอุดลงในปากแผลยาสมานพงสมานแผลโรยทางนอกอีกชั้นหนึ่งพันเรียบร้อยแน่นหนาแล้วเดินหาจนพบสถานที่ซ่อนตัวได้เร้นลับสุดกายนั่งรักษาตัวเองลีซิวทราบนี่ไม่ใช่เป็นสถานที่ดีแต่ตอนนี้ไม่มีวิธีอื่นเนื่องเพราะจำเป็นต้องรีบเร่งรักษามิฉะนั้นหากแผลปริโลหิตหลั่งไหลเรื่องยุ่งยากก็ต้องมากกว่านี้แล้วไม่ทราบอีกเนิ่นนานปานใดพลันมีเงาร่างสายหนึ่งลูบๆคลำๆเข้ามาส่งเสียงแผ่วเบา ซิวกอยีท่านอยู่ที่นี่หรือไม่หากอยู่รีบตอบมา ถึงกับเป็นเสียงของเกี้ยมป่วย ลีซิวก็เห็นชัดตาผู้มาเป็นเกี้ยมป่วยจริงๆจึงรีบตอบเกี้ยมป่วยเราอยู่ที่นี่เกี้ยมป่วยรีบไปที่ต้นเสียงทันทีเห็นลีซิวนั่งอยู่ในระหว่างกลางโอ่งใหญ่สองใบเบื้องบนมีฝาปิดอยู่อีกชั้นหนึ่งต้องถามด้วยความแตกตื่นยินดีนับว่าข้าพเจ้าเข้าหาพบแล้วเสี่ยวจูพวกเรารีบไปเถิดอาการของท่านสาหัสหรือไม่ไม่สาหัสอีกครึ่งชั่วยามก็รักษาตัวเองทุเลาตอนนี้ยังไม่อาจเคลื่อนไหวหากเคลื่อนไหวผลงานในตอนแรกต้องพินาศหมดสิ้นแล้ว เกียมป่วยกล่าวว่าอย่างนั้นก็ได้ข้าพเจ้าจะอยู่เป็นองครักษ์ให้เองเสี่ยวจูวางใจรักษาตัวเองเถิดฟังว่าที่เอวเสี่ยวจูถูกแทงใส่มีดหนึ่งหรือ ใช่แล้วถูกปีศาจเฒ่านามกงซุนเก่งลอบแทงใส่มีดหนึ่งและยังเป็นมีดอาบยาพิษด้วยโชคดีที่ห้องยาของมันอยู่ที่นี่เอง เราสามารถหายาขจัดพิษได้ในเวลารวดเร็วยิ่งมิฉะนั้นแม้ไม่ถูกมันแทงตายคามีดก็ต้องถูกพิษกำเริบตายไป เกียมป่วยพลุ่งในความเดือดดาลเดรัจฉานเฒ่าตัวนี้จำเดิมพวกเรายังถือมันเป็นคนดีเสียอีกไหนเลยคาดคิดเลวร้ายบัดซบปานนี้ได้ ครั้งหน้าเมื่อพบปานข้าพเจ้าต้องให้มันน่าดูหลี่ซิ่วแย้มยิ้มสั่นศีรษะกล่าวหากท่านพบกับมันอย่าต่อแยมันเป็นเด็ดขาด และยังต้องหลบหลีกมันอีกด้วยเสี่ยวจูเพราะเหตุใดหรือหลี่ซิ่วถอนใจเบาๆตอบเนื่องเพราะท่านไม่ใช่คู่มือมันปีศาจเฒ่าตัวนี้เชี่ยวชาญการปกปิดความยอดเยี่ยมดูไปคล้ายไม่ใคร่มีพลังฝีมือเท่าใด แต่ความจริงสูงส่งจนถึงชั้นเลิศ และยังมีเล่ห์อุบายกลอกกลิ้งเลือดเย็นเต็มศีรษะบอกแล้วท่านอยากจะยอมเชื่อที่เอวเราถูกมีดสั้นมันแทงใส่เป็นการแทงในระหว่างต่อสู้กันเกียมป่วยอุทานเบาๆมันทราบพลังฝีมือลี่ซิ่วในตอนนี้ ในระหว่างต่อสู้กันสามารถทำอันตรายลี่ซิ่วบาดเจ็บได้ไม่ใช่เรื่องง่ายดายโดยเด็ดขาดแต่แล้วเกียมป่วยกลับหัวเราะกล่าวเสี่ยวจูเมื่อมันพบกับข้าพเจ้าก็ไม่อาจเล่นลวดลายใดๆเสี่ยวจูถือเป็นบุคลิกคุณธรรมประมือกับมันตามกระบวนท่าที่แท้จริง จึงถูกมันฉวยโอกาสโลภประทุษส่วนข้าพเจ้ากลับไม่ยอมให้โอกาสเช่นนี้กับมัน ท่านกับเราต่างฝึกวิชากระบี่เทพเจ้ายังมีที่ใดผิดแปลกกัน มิได้เสี่ยวจูวิชากระบี่เดียวกันกระบวนท่าเช่นเดียวกันเมื่อใช้ในมือคนที่ผิดกันก็มีการแสดงออกที่ผิดกันแล้วยกตัวอย่างกระบี่เทพเจ้าที่พวกเราฝึกมาว่ากล่าวยามเสี่ยวจูชายเป็นอานุภาพเปิดเผยที่ยิ่งใหญ่ไพศาลมีบุคลิกของปรมาจารย์แต่เมื่อพวกเกียมตังเกียมน้ำเกียมปัก ท่านพี่ทั้งสามชายกลับเป็นสภาพของความอาถรรพ์ดุดันมีอานุภาพพอจะกลืนคุณเขาพระสุธาได้ลี่ซิ่วหัวเราะกล่าวเกียมป่วยนึกไม่ถึงว่าท่านจะศึกษาค้นคว้าหลักวิชากระบี่ของตระกูลลี ได้ลึกซึ้งถึงแก่นความยิ่งกว่าเราเสีย นี่ไม่ใช่เป็นข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าได้แต่เป็นฮูหยินบอกกับข้าพเจ้า อ้อนางยังบอกเรื่องราวได้กับท่านอีกหรือฮูหยินจึงเป็นคนที่ค้นคว้าหลักวิชากระบี่เทพเจ้าของตระกูลลี้ได้กระจ่างซึ้งจริงๆนางแยกแยะพลังการฝึกปรือและแนวทางกระบี่ของพวกเราแต่ละคนชัดเจนบอกว่าพวกเล้งจือยี่ซิมมีความแกร่งกร้าวยังมียุนเหนียวเป็นแนวทางกระบี่ที่เหมาะต่ออิสตรีอย่างยิ่งท่านยังมิได้บอกแนวทางกระบี่ของตัวท่านเองเลย เกียมป่วยหัวเราะตอบแนวกระบี่ของข้าพเจ้าไปในทางอวิชชาพอประมือก็เป็นการโหมจู่โจมเข้าเข็นฆ่าอย่างขมคลั่ง ไม่ยอมชะลอเลยแม้สักกระบวนท่ากระบี่เทพเจ้าของตระกูลหลีเน้นอยู่ที่พิชิตศัตรู แต่ของข้าพเจ้ากลับเน้นอยู่ที่ประสิทธิภาพดังนั้นแนวทางกระบี่ข้าพเจ้าไม่อาจประสบความสำเร็จระดับสูง แต่กลับสามารถต่อต้านศัตรูเข้มแข็งที่สุดได้ลีซิ่วอดไม่ได้ต้องหัวเราะกล่าวนี่กลับใช่อยู่เห็นท่านต่อสู้กับศัตรูมาหลายครั้งคู่มือที่ประกระบี่กับท่าน ไม่ใช่ตายก็ต้องบาดเจ็บแม้จะเป็นมือกระบี่ที่มีชื่อมานานปีเหล่านี้ยังคงถูกท่านเข็นฆ่าจนย่อยยับทุลักทุลีหนีหน้าเกียมป่วยหัวเราะอธิบายนี่เป็นหลังจากเล่าจูหยินสังเกตส่วนสัตว์ท่าแท้ภูมิปฏิภาณของแต่ละคนแล้ว ระบุให้ฝึกไปในแนวทางนั้น พวกเราแม้ฝึกในกระบวนท่าเดียวกันแต่ความรุดหน้าและเน้นหนักผิดแปลกกันแต่ละคนต่างมีความพิเศษและน้ำหนักของกระบวนท่าผิดกันนี่ก็คือสาเหตุลี่ซิ่วแย้มยิ้มผงศีรษะแล้วถอนใจกล่าวเช่นนี้เป็นว่าท่านต้องทนความคับแค้นแล้ว เนื่องเพราะแนวทางกระบี่ของท่านประสบอันตรายง่ายดายที่สุดเกียมป่วยกล่าวว่าดูผิวเผินเป็นเช่นนั้นแต่ความจริงหาใช่ไหมเนื่องเพราะยุทธวิธีไม่เหมาะกับการใช้กระบี่นี้ คือมือกระบี่ที่สูงกว่าข้าพเจ้า ไม่ถึงเวรให้ข้าพเจ้าไปรับมือ ส่วนที่ต่ำกว่าข้าพเจ้าก็ไม่มีปัญญาทนทานการโหมจู่โจมอย่างอำมหิตดุดัน ที่ติดต่อตามกันของข้าพเจ้า กล่าวแล้วข้าพเจ้ายังเป็นผู้ปลอดภัยที่สุดเราจูยินต้องการให้ข้าพเจ้ารุดหน้าในทางนี้ ก็เพื่อช่วยเสริมจุดอ่อนให้แก่เซี่ยวจูนั่นเอง หมายความว่าอย่างไรกันหรือ เล่าจูยินพบเห็นรูปปฏิภาณของเซี่ยวจูยินเหนือคนธรรมดา ต้องสามารถจรรโลงหลักวิชากระบี่ของสำนักกระเดืองเกรียงไกรเปล่งประกายพิสดารให้แก่ยุทธจักรทางแผ่นดินได้เพียงแต่ว่ามีจิตใจที่เปี่ยมมุทิตาการุณมากเกินไปง่ายต่อทุกพวกเลวร้ายตบตากันแกล้งเล่าจูหยินเองก็เพลี่ยงพล้ำในด้านนี้มาหลายครั้งดังนั้นจึงมุ่งลงในจุดอ่อนนี้เสริมสร้างข้าพเจ้าขึ้นมาภายภาคหน้าบรรดาพวกอสูรร้ายมารชั่วเหล่านั้นเสี่ยวจู้หยิบมอบให้ข้าพเจ้าก็รับมือก็แล้วกัน ลี่ซิ่วถอนใจเบาๆวาจาครานี้ของเกี้ยมป่วยสร้างความสะทกสะท้อนให้ลึกซึ้งยิ่งเช่นเช่นกับบาดเจ็บในครั้งนี้หากเปลี่ยนเป็นตัวเกี้ยมป่วยต้องไม่ถูกตบตาง่ายดายปานนี้แล้วหากกงซุ่นเก่งใช้มือปลอมข้างนั้นไปจัดการกับเกี้ยมป่วยกลับต้องเป็นฝ่ายประสบภัยไปเองเนื่องเพราะวิธีต่อต้านของเกี้ยมป่วยต้องไม่ใช่เพียงกันกระบี่ศัตรูเบนไปเท่านั้น แต่เป็นตีโต้ด้วยความกลาดเกลี้ยวสังเกตกระบวนท่าแม่นยำโต้กลับในจุดอ่อนช่องว่างนั้น หากกงซุ่นเก่งใช้กระบวนท่าแท้จริง ผลที่ติดตามมา ต้องเป็นพ่ายแพ้จนบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายแต่เกี้ยมป่วยที่ผ่านการฝึกปรือมานานปีต้องมีปฏิกิริยาของการเลือกเฟ้นอย่างรวดเร็วมันต้องช่วยให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บจนถึงระดับน้อยที่สุดแต่ให้ศัตรูได้รับบาดเจ็บสาหัสที่สุด หรือไม่ก็ปลิดชีวิตเลย เมื่อกระบวนท่านั้นของกงซุนเก่งเป็นเพียงหลอกล่อนั้นก็ยิ่งยับเยินอาจจะถูกกระบี่ของเกี้ยมป่วยสังหารไปในกระบวนท่าเดียวอย่างยิ่ง ไม้ตายอื่นๆในตอนหลังก็ไม่มีปัญญาใช้ออกมาอีกแล้วเมื่อลีซิวได้คิดถึงเหตุผลนี้กระจ่าง อย่างนั้นย่อมหมายความพลังการฝึกปรือของกระบี่ไม่ใช่ปมสำคัญที่จะบ่งชี้ผลแพ้ชนะได้โดยเด็ดขาดแล้ววิชากระบี่ของเกี้ยมป่วยหากทดสอบกันในระหว่างศิษย์ร่วมสำนักมันไม่มีทางทัดเทียมผู้ใดทั้งสิ้นแต่หากเผชิญกับศัตรูกล้าแข็งจริงๆมันก็ไม่มีคุณค่าพอจะเสี่ยงกับทุกผู้คนทั้งแผ่นดินได้ยุทธวิธีนี้ไม่มั่นคงเพียงพอแต่บางครั้งก็มีคุณประโยชน์มหาศาลโดยเฉพาะในระหว่างที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกัน จบบทที่ห้าสิบสี่